ขณะที่กลุ่มการเมืองอีกบางกลุ่มก็บอกว่าโหวตโนเถอะระบบการเมืองที่เป็นอยู่ไปต่อไม่ได้แล้วอาจารย์มองข้อเสนอเรื่องโหวตโนยังไงฮะ
คืออย่างนี้ไอ้โหวตโนในความหมายว่าเราได้วิเคราะห์แล้วเห็นแล้วว่าไม่มีพรรคการเมืองใดสักพรรคเดียวที่จะสามารถตอบสนองความต้องการเราได้แล้วเราก็แสดงให้เห็นว่า คุณต้องไปปรับตัวเองวิธีแสดงให้เห็นก็คือ
ครับ
ลงคะแนนเสียงไม่เลือกพรรคใดพรรคหนึ่งเลยก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น
อาจารย์รับได้กับข้อเสนอเหล่านี้
แน่นอนเพียงแค่นั้นนะครับเพียงแค่นั้นนะครับ
ครับ ครับ ฮะทีนี้นอกจากโหวตโนมีคนเสนอต่อว่าปิดประเทศเถอะ 4-5 ปีรัฐประหารไปเลยให้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ในมือทหาร
ครับในทัศนะผมไร้เดียงสา
เพราะว่าอะไรครับอาจารย์
เพราะว่าการปิดประเทศเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อีกแล้วในโลกในยุคปัจจุบันนี้นะอันที่สองต่อมาก็คือถ้าคุณเอาอำนาจไปไว้ในมือทหารถามว่าทหารได้แก้ปัญหาให้แก่บ้านเมือง มาสัก ครั้งหนึ่งบ้างไหมผมยังมองไม่เห็นนะแล้วผมคิดว่าทหารทำให้ปัญหาของบ้านเมืองหนักข้อมากขึ้น
ครับ
นะแทนที่จะแก้ปัญหามันก็กลับทำให้หนักข้อมากขึ้นไม่เป็นที่น่าไว้วางใจจะให้อำนาจอะไรแก่กองทัพเอางั้นแล้วกัน
ครับแต่หลายคนที่เสนอก็บอกว่าการเลือกตั้งก็ไม่ใช่เป็นทางออกเพราะว่าถ้าการเลือกตั้งเป็นทางออกจริงสังคมไทยก็คงไม่เดินมาถึงจุดนี้
นะ คืออย่างนี้ไม่มีทางออกตราบเท่าที่คุณคิดว่าการเลือกตั้งแล้วกลับไปนอนบ้านไม่ใช่ทางออกแน่นอนนะฮะแต่การเลือกตั้งคือช่องทางอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในการที่ทำให้คุณเนี่ยเข้ามาเป็นผู้มีบทบาทสำคัญร่วมในการแก้ไขมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองแต่เมื่อไรก็ตามแต่ที่คุณยกอำนาจให้นายกพระราชทานยกอำนาจให้ผบ.ทบ.นะฮะเมื่อนั้นก็คือคุณพร้อมจะกลับไปนอนบ้านแล้วหวังว่าอัศวินม้าขาวสองคนสามคนนั้นจะเป็นผู้แก้ปัญหาให้คุณผมบอกได้แต่เพียงว่าไม่มีอัศวินม้าขาวคนไหนสามารถแก้ปัญหาให้บ้านเมืองได้สักคนเดียว
ครับ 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 หลายคนอาจารย์เอ่ยขึ้นมาก่อนเรื่องนายกพระราชทานหลายคนบอกว่าต้องใช้มาตรา 7ถวายคืนพระราชอำนาจขอนายกพระราชทานเพื่อเป็นคนกลางมาแก้ปัญหาความขัดแย้งในสังคมไทยอาจารย์มองว่าเป็นทางออกไหมฮะ
ไม่ใช่
เพราะว่าอะไรครับ
ปัญหาหนักของประเทศเราเวลานี้ก็คือปัญหาเรื่องที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้คือว่าสังคมไทยเรามันเปลี่ยนไปแล้วแล้วเราไม่สามารถปรับทั้งตัวระบบนะฮะ
ครับ
เราไม่ได้ปรับทั้งตัวชนบทบาทชนชั้นนำนะฮะ พอที่จะทำให้รองรับความเปลี่ยนแปลงนี้ได้นะผมไม่คิดว่านายกพระราชทานจะสามารถแก้ปัญหาทางการเมืองได้ย้อนกลับไปดูอีกทีเราจะพบว่านายกพระราชทานทุกคนเลยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามาแก้ปัญหาทางการเมือง นะในระยะยาวนะฮะเข้ามาขัดจังหวะเป็นระยะสั้นๆในยามจำเป็น
ครับ
ในยามที่ถือกันว่าจำเป็นนะฮะแต่จะจำเป็นจริงหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบแต่ว่า
ครับ
ช่วงนั้นก็ถือว่าจำเป็นก็มีนายกทานมาเพื่อที่จะ แก้ปัญหาระยะสั้นเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ
การเสนอข้อเสนอต่างๆเหล่านี้เป็นความสุ่มเสี่ยงไหมฮะที่จะดึงสถาบันกษัตริย์ ซึ่งปวงชนชาวไทย ยกย่องเทิดทูนเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองทางอ้อม
สุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งเลยนะสุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งเลยคือจริงๆแล้วสถาบันมหากษัตริย์เนี่ยถูกเอามาใช้เล่นทางการเมืองตั้งแต่ก่อนหน้าจะเกิดการรัฐประหารขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะ แล้วก็ สืบมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังใช้สถาบันมหากษัตริย์เป็นเครื่องมือเล่นทางการเมืองกันอยู่ตลอดเวลานะและถามว่าสถาบันมหากษัตริย์เนี่ย สูญเสีย ความชอบธรรมในสายตาคนไทยไปหรือไม่ในทัศนะผมคิดว่าสูญเสียไปไม่น้อยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่ประกาศความจงรักภักดีเนี่ยกลับไปคิดให้ดีๆนะว่าคุณใช้สถาบันมหากษัตริย์แบบนี้เนี่ยคุณทำลายสถาบันมหากษัตริย์อยู่
ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยเกิดการฟ้องร้องกันไปมาฮะคุณจตุพรพรหมพันธ์ไปปราศัยที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหลายคนบอกว่าจาบจ้วงหมิ่นเหม่และก็ท้าทายสถาบันกษัตริย์กองทัพบกออกมาฟ้องคุณจตุพรฟ้องกลับตกลงความพอเหมาะพอสมความพอดีของเรื่องคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพและการใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอยู่ตรงไหนฮะอาจารย์
คืออย่างนี้ จะทำยังไงให้ กฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ย
ครับ
ไม่ถูกเอามาใช้ในทางการเมืองคำตอบง่ายๆคือคุณต้องปรับแก้มัน จะปรับแก้อย่างไรเนี่ยมันมีข้อถกเถียงแยะมากเลยนะ ในทัศนะของผมเท่าที่ผมนึกออกซึ่งไม่ใช่นักกฎหมายเนี่ยผมคิดว่าข้อที่ต้องปรับแก้โดยด่วนก็คือว่า ไม่มีใครมีสิทธิ์ฟ้องใคร ตามมาตรา 112 ได้จนกว่าจะต้องผ่าน องค์กรอันใดอันหนึ่งนะชัดเจนแน่นอนเช่น นายกเท่านั้นที่เป็นผู้มีสิทธิ์ฟ้อง
ครับ
หรือ สำนักพระราชวังเท่านั้นที่เป็นผู้มีสิทธิ์ฟ้อง อะไรเหล่านี้เป็นต้นหรือคุณจะตั้ง กระทรวงพระราชวังแบบญี่ปุ่นขึ้นมาแล้วเขามีหน้าที่ในการฟ้องคนอื่นๆไม่มีสิทธิ์จะฟ้อง
ไม่ควรให้ฟ้องร้องกันเองได้ไปมา
ไม่ได้
ครับ
ก็ต้องเฉพาะผู้ที่คือจะให้พระเจ้าอยู่หัวลงมาฟ้องเองเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันเสีย
ครับด้วยความเป็นประมุขแห่งรัฐครับ
ศักดิ์ศรีของสถาบันไปนะที่เที่ยวฟ้องร้องกันในศาลแบบนี้นะแต่ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบนะเช่นเป็นต้นท่านนายกเป็นคนฟ้องแล้วคดีปรากฏว่าศาลยกฟ้องคุณรับผิดชอบต่อการที่คุณฟ้องด้วยนะ
ครับ ครับ อาจารย์สำนวนฝรั่งบอกว่า the king can do no wrong เพราะว่าพระมหากษัตริย์มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีปรีชาญาณฮะรับสั่งไว้ว่า the king can do wrong คือวิจารณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาหลังจากที่บอกว่าให้ประชาชนสามารถวิจารณ์การทำงานของพระมหากษัตริย์ได้กลับกลายเป็นว่าคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเดินทางขึ้นสู่ศาลมากมายและถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
อันเนี้ยผมคิดว่าต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะครับเวลาเราพูดถึง the king can do no wrong เนี่ย
ครับ
ไม่ได้พูดถึง the king as a person นะ
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวในฐานะที่เป็นบุคคลก็ can do wrong ก็เป็นมนุษย์เหมือนคนอื่นๆเขา
ครับ
แต่พระเจ้าอยู่หัวในฐานะเป็นสถาบันเนี่ย can do no wrong นะ อันนี้ต้องแยกออกจากกันให้ชัดเจนนะแต่เนื่องจากคุณไม่ยอมแยกสองอย่างนี้ออกจากกันเข้าใจไหมฮะ
ครับ ปัญหาที่ตามมาคืออะไรฮะ
ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าคุณสับสนปะปนไปหมด
ครับ
นะในเรื่องเกี่ยวกับ ความคิดเห็นที่อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับพระราชดำริ
ครับ
นะคุณก็มองเห็นว่านี่เป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพไม่ใช่ นะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องปกป้องรักษาตัวสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ตัวบุคคลอย่างเดียวนะ
ครับ
รัชกาลที่7ทรงสละราชสมบัติด้วยซ้ำไปแต่ตัวสถาบันกษัตริย์ก็ยังอยู่สืบมาถึงทุกวันนี้
และการใช้คดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพใช้มาตรา 112 เข้ามาเป็นเครื่องมือในการเมืองจะช่วยปกปักรักษาสถาบันกษัตริย์ได้จริงไหมฮะ
ยิ่งจะทำลายสถาบันมหากษัตริย์มากขึ้นผมนึกบอกว่าคุณต้องจำกัดการใช้มาตรานี้ให้ดีๆอย่าปล่อยให้มันถูกใช้พร่ำเพรื่อแบบนี้เพราะมันจะทำลายถ้าคุณเชื่อว่าคุณจงรักภักดีคุณต้องอย่าปล่อยให้ใครใช้กฎหมายเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการทำลายสถาบันเพื่อประโยชน์ส่วนตัวระยะสั้นด้วยซ้ำไป
ครับถ้าอย่างนั้นทำอย่างไรที่เราจะสามารถรักษาการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขได้อย่างยั่งยืนสถาพรในสังคมไทยฮะ
ถ้าดูจากตัวอย่างประเทศอื่นๆนะฮะ
ครับ
เราจะพบได้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศที่เขาดำรงอยู่ได้เป็นเวลานานจะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษก็ตามไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นก็ตามแต่เนี่ยนะฮะ จะเป็นสถาบันที่เหนือการเมืองอย่างแท้จริงเพราะงั้นถ้าเกิดคุณพยายามไปดึงสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องทางการเมืองจะเป็นข้างถนนหรือในสภาอะไรก็แล้วแต่นะฮะเมื่อนั้นเนี่ยคุณจะเกิดปัญหาเสมอ
ครับ ครับ
นะ
ทำไมสังคมไทยชอบดึงสถาบันเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองฮะอาจารย์
ผมตอบได้ครึ่งหนึ่งนะฮะ
ครับ
ครึ่งหนึ่งก็คือว่าผมคิดว่ามันเป็นการมักง่ายของนักการเมือง นะฮะในการที่จะแสดงความจงรักภักดีเพราะรู้ว่ามันได้คะแนนเสียงถ้าคุณจงรักภักดีนะฮะ
ครับ
ก็จะแสดงความจงรักภักดีโดยการ ทำตัวให้สีน้ำเงินมากกว่าตัวเจ้าเองนะฮะ
ครับ
อยู่เสมอเสมอ
แล้วก็เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ได้ผลอย่างนั้นเหรอฮะ
ก็เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ได้ผลแล้วก็ท่านนายกคนปัจจุบันนี้ก็จะพูดย้ำถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเร็วๆนี้ยังพูดอยู่อีกว่าให้กกต.สั่งห้ามไม่ให้ใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ในการหาเสียง
ครับ ครับ
ซึ่งผมคิดว่าน่าตกใจมากๆเลยนะเพราะว่าผมก็ไม่ทราบว่ากกต.มีอำนาจทางกฎหมายในการกำหนด ว่าประเด็นใดใช้หาเสียงได้หรือไม่แล้วถ้าเผื่อใครเขียนกฎหมายให้อำนาจกกต.นั้นนี่ผมว่าก็น่าตกใจนะ
ครับอาจารย์ทีนี้ต้นทุนที่ต้องจ่ายไปของสังคมไทยของการเมืองไทยในการใช้สถาบันเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อเอาชนะคู่แข่งที่ราคาแพงเนี่ยอาจารย์เห็นอะไรบ้างฮะ
ผมว่าเกิดความแตกแยกมากเลย
ครับ
เกิดความแตกแยกในหมู่คนมากมายเลยนะเพราะว่าคนที่ ไม่ต้องการมองเห็นสถาบันมหากษัตริย์ถูกใช้ประโยชน์แบบนี้เนี่ยก็มีจำนวนอยู่ไม่น้อยนะ ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะทำให้ ความชอบธรรมของสถาบันมหากษัตริย์เองเนี่ยลดลงไปเปล่าๆนะ
ครับ นั้นทางออกความพอเหมาะพอสมในการที่จะรักษาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ก็ท่านต้องอยู่เหนือการเมืองในทุกรูปแบบ
ครับ
ทุกรูปแบบนะฮะคือทั้งในทางวัฒนธรรมคุณก็ต้องอยู่เหนือการเมืองอย่างชัดเจนนะ
ครับนี่เป็นทางออกที่อาจารย์เชื่อมั่น
ครับ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือตอบโจทย์คืนนี้กับอาจารย์นิธิ เอียวศรีวงศ์ครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับ